ทุกคน Good Morning ครับนี่สักการะพระธาตุวันเกิดอยู่ที่จังหวัดนครพนมหมดเลยนะฮะใครเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์จะมีพระธาตุอยู่จังหวัดนี้ครบถ้วนเลยทุกคนเนี่ยอย่างเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมมาไหว้พระธาตุพนม วันจันทร์พระธาตุเรนูวันอังคารพระธาตุศรีคูณ วันพุธกลางวันพระธาตุมหาชัยทุกคน นะครับถ้าเป็นวันพุธกลางคืนก็พระธาตุมรุกะ ขะมรุขนครทุกคนเคยได้ยินไหม จังหวัดนครพนมหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดไปวันเสาร์ก็เป็นพระธาตุนะฮะวัดมหาธาตุตรงริมแม่น้ำโขงตรงแถวพญาศรีสัตนคราชเลยทุกคนลานพญานาคใกล้ๆกันนะฮะพระธาตุท่าอุเทนต้องคนเกิดวันศุกร์ วันพฤหัสพระธาตุประสิทธิ์ทุกคนครบถ้วนมากนี่คือเราอยู่ที่จังหวัด พรเอ่อโรงแรมพรนฤมิตทุกคน ตอนเช้าๆเราก็สามารถที่จะมากินกาแฟกาแฟตรงนี้ได้เลยทุกคนบรรยากาศแบบ สบายๆกันเองมากๆเนี่ยฮะ ติดถนนใหญ่ทุกคน นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างนอกกัน ไปตลาดสดหรือว่าจะไปเอ่อไปหาอะไรแซ่บๆกันดีไหมแล้วก็ตรงนี้แปดร้อยเมตรเดินไปแป๊บเดียวก็จะถึงพระธาตุพนมปะ นี่จ้าทุกคนไปมุกดาหารไปทางนี้เลย นะฮะแต่เราจะเข้าเมือง ไปแม่น้ำโขงไหมอุ้ยทำไมร้อนจังเลยนี่เพิ่งจะแปดโมงเองนะทุกคน โอ้อย่างนี้นอนออนไลน์ไลฟ์สดอยู่ที่โรงแรมที่ห้องสบายๆเนาะ จังหวัดนี้จริงๆริมแม่น้ำโขงสวยมากเป็นเหมือนทะเลเลยฮะ แม่น้ำโขงจุดที่สวยที่สุดอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนี่เองทุกคน เดี๋ยวเราเดินฝั่งนู้นไหม เนี่ยฮะถ้าเกิดเราไม่เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแยกสามแยกสี่แยกไฟแดงใช่ไหมเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นวัดเอ่อวัดพระธาตุพนมแต่ถ้าเราตรงไปก็ลงโขงเลยนะสวยมากตรงนั้น ตอนเที่ยงเที่ยงยิ่งตอนเที่ยงเที่ยงโอ้โหยังกับทะเลเลยทุกคนจ๋า เลิศมาก นะครับนี่คือตัวเมืองอำเภอธาตุพนมทุกคน เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมนะเป็นเมืองแบบใครจะบอกว่าเงียบก็มีนักท่องเที่ยวมาเยือนชมโขงชมวัด นะฮะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่นี่นครพนมก็จะมีทิวทัศน์แม่น้ำโขงที่สวยที่สุดจริงๆทุกคน นะฮะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแน่นอน นี่ฮะจะมีบอกเลย นะฮะ นะฮะเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ นะฮะแล้วก็ที่สวยที่สุดก็คือเป็นสะพานมิตรภาพลาวแห่งที่สามที่เชื่อมนครพนมกับคำม่วนท่าแขกอะไรประมาณนี้ทุกคน นะฮะนี่คือเส้นทางชยางกูลใช่ไหมถนนเส้นนี้ นี่ฮะเรายังไม่ได้เข้าวัดเกาะแก้วอัมพวันสักทีหนึ่ง ไปไหม เดี๋ยวเราเข้าไปทีหลังได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามาทั้งทีก็ต้องมีความแปลกใหม่บ้าง นะครับเดี๋ยวเราไปในเมืองก่อนทุกคนไปชมพระธาตุ นะฮะเมื่อวานนางงามจักรวาลมาถือว่าคุ้มค่าแล้วฮะ กับการมานครพนมครั้งแรกมานอนโรงแรมดีๆพรนฤมิต เดินเนี่ยฮะเห็นนะจะถึงสามแยกสี่แยกข้างหน้าเนี่ยเดินตรงไปก็ลงแม่น้ำโขงเลยทุกคนจ้าสวยมากแต่เราจะเลี้ยวซ้ายตรงด้านนี้เพื่อจะได้ไปชม พระธาตุพนมทุกคน ยิ่งกลางคืนนะก็เปิดแสงจะสวยมาก นี่เห็นธาตุพนมตรงนี้เลยทุกคนเห็นไหม นี่ข้าวต้มถูกใจไงทุกคน ใครจะมาทานข้าวต้มถูกใจก็ไม่ไกลนะฮะจากโรงแรม ร้านนี้ดังมากทุกคนครับ บริการดียิ้มแย้ม นี่ไงครับทุกคนสามแยกหรือสี่แยกกันแน่เนี่ย ตรงไปนี่แม่น้ำโขงเห็นอย่างสุดนั้นนะฮะเห็นไหมที่สว่างเวิ้งๆนั่นคือแม่น้ำโขงนะนั่นน่ะ แต่เราจะไม่เดินตรงไปเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปวัดพระธาตุฮะทุกคนจะจะได้เห็นบรรยากาศชัดๆอีกครั้งหนึ่งของตอนเช้า จริงๆอยากตรงไปเนาะลงแม่น้ำโขงใช่ไหม เห็นไหมเดินมาจากโรงแรมแป๊บเดียวสามารถเดินตรงแม่น้ำโขงได้เลย เห็นไหมฮะนั่นน่ะข้างหน้านี่ฮะ จะเป็นถนนริมทางแม่น้ำโขงออกประตูโขงได้ไปเฝอประตูโขงได้เลยตรงนั้นแล้วก็ออกเส้นทางวัฒนธรรมถนนคนเดินทุกศุกร์เสาร์ แต่ว่าเราจะเดินทางนี้เลยทุกคนจ้ะ ไม่งงนะทุกคน เส้นทางหาง่ายมากมาพักที่พรนฤมิตจะแบบเดินทางสะดวกมากเข้าเมืองแป๊บเดียวนี้เห็นไหมยอดพระธาตุอยู่ข้างหน้าเราแล้วเห็นไหมฮะ นี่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  นะครับ นี่ฮะทุกคนทะลุถึงแม่น้ำโขงหมดเลยนะฮะเส้นนี้ ถนนเส้นหน้าวัดนะนะฮะ นี่ตลาดสดทุกคน เข้าไปตรงนี้เลยแล้วมีแกงใต้เราจะไปกินแกงใต้ดีไหมจ้าวันนี้ แกงใต้มาขายถึงอำเภอธาตุพนมเลยนะทุกคน นี่พระธาตุพนมนะครับสวยงาม นี่ตลาดบริเวณแบบหน้าวัดเลยทุกคนครับ ขายเสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะเจอมันแก้วหวานฮะเป็นของดีประจำจังหวัด อำเภอธาตุพนมนะฮะ นี่ฮะแกงใต้จะอยู่ตรงนี้สองร้านเลยนะเพิ่งเจอเมื่อวาน แต่จะพาไปไหว้พระธาตุก่อนนะครับทุกคน นี่ฮะประตูเข้านะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะเห็นไหมเป็นถนนสายวัฒนธรรมลงแม่น้ำโขงได้เป็นประตูโขงทุกคน เนี่ยฮะขวามือที่มีรถจอดแต่เราเข้าทางนี้ได้เลยทุกคน จะได้เห็นพระธาตุเลย ตรงเข้าทางซุ้มประตูนี้ค่ะ นั่นนะครับข้างหน้าเป็นซุ้มประตูประตูโขงลงแม่น้ำโขงได้เลยนะฮะ นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสิน อันนี้ดอกอะไรทุกคนกันเกลาไหมอ่ะ โอ้นี่ต้นกันเกลาทุกคน กันเกลาดอกไม้ต้นไม้ประจำจังหวัดของนครพนม หอมมากที่ดอกแมลงภู่ทุกคน ว้าเราเจอต้นเล็กจะมีดอกดกด้วยทุกคน นี่ฮะ อยู่หน้าตรงนี้ฮะ สวยมากหอมด้วยทุกคน หอมมากดมนะ อืมหอม
หนูหนู แบ่งกันกินเด้อ
ตรงไหนเขาเรียกบ่อพระอินทร์รู้ไหม บ่อพระอินทร์
ไม่รู้
ไม่รู้ เอ้าเราถืออัดอยู่เหรอดูซิเห็นไหมทุกคน หาเรานึกว่าพอสอยู่ปรากฏมันถ่ายอยู่ทุกคนขออภัยด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้พอละยาวเกินไปเดี๋ยวทุกคนจะหลับนะฮะ หาบ่อพระอินทร์ไม่เจอทุกคน